เอ้า
<laughs> ไข่แม่งติดวะเนี่ย
ต้องเข้าไปข้างในแหละ
เปิดเลยเฮ้ยอย่าใครหูหัวติดไฟฉาย
ผมว่าคลิปแรกน่าจะสำคัญ
ไอ้กูมีวิธีทางลงที่เร็วกว่านั้นเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าดูมึงดูมึงดูมึงดู ดูนะ นี่ครับ จะสาธิตวิธีการลงโดยให้ความไวแสงนะ หมูฮ่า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 
เอ้ยเฮ้ยไม่ตายด้วยว่ะ
อยู่ยังอยู่เอาละเรา เราไปห้องนี้ไหม ยังไม่ได้ไปเลย
เอาละตอนนี้เรากลับมาละยัง
ได้พี่
เฮ้ยมึงจะดันดิใครดันวะ พี่เป๊กเดี๋ยวโดนหนีบ
พี่ลองเอามือไปจิ้มดิ
โอ้ เฮ้ยเราเจอหอยทากครับเราเจอหอยทากโอ้โหเดินโดดแตะโดดแตะ อืม เอ้นินจาเต่าเหรอ นินจาทากอืม แต่ตอนนี้เราเจอโอ้โหวิ่งมาแล้วอย่าตามกูมาเลย มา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 อ่ะโดนแดกสักทีหนึ่งโอ้โดนแดกแล้วโอ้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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเยี่ยเยี่ยเยี่ย เอาเอา เอาไปกินโอ้ โอ้มึงโดนมึงโดนมึงโดนอุ้มแล้วมึงโดนอุ้มแล้ว เฮ้ยเพื่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อนไปไหน ฮัลโหล บู แล้วเมื่อกี้ประตูอ่ะข้างเดิน เอ้ยกูเอเนจีหมดอ่า ว้า โอ้ย เหี้ยไอ้เครื่องปั่นว้าวเครื่องปั่นเครื่องปั่นไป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 เหี้ย ว้า
ใจกูหมดไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยไปไหนกันแล้ววะ
มันขึ้นยาไม่ได้พวกนี้ปัดตาย
จริงพี่
เฮ้ยมันมีออกซิเจนด้วยนี่หว่าต้องกลับก่อนนะ เอารอรอโทษโทษโทษ
คอมอะไรวะเนี่ยพี่
เซลฟี่
เฮ้ย
เย้ ไป
ไม่มีใครเซลฟี่อยู่เป็นไป
สามนาทีแรกอะ เอาให้เห็นผีเลยไหม
นั่นคือไอ้พวกโง่นะครับที่กำลังจะวิ่งเข้าไปตาย กำลังจะถ่ายพวกมัน สวัสดีไอ้โง่หมายเลขหนึ่งครับชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่ออะไรวะชื่อไอ้โง่หมายเลขสองครับ คอนเทนต์ว่าพี่กดถ่ายพี่ก็กดพี่กระโดดลงมาเลย
โอเคได้
ครับ
เดี๋ยว
จะสาธิตวิธีการลงโดยให้ความไวแสงนะ
ครับ
ฮ่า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 
หมูฮ่าฮ่าฮ่าเลย ตายไหมน่ะ มาแล้วครับ
แล้วไม่เราไปไหนอ๋อไม่ได้
สามสองหนึ่ง action
เราไปห้องนี้ไหม
เอาละตอนนี้เรากลับมาละยังโรงงาน
ได้พี่
เฮ้ยมันจะดังดี
นรกแห่งเดิมไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โหดมากโอ้โหเดิน
นั่นมันตัวบ้าอะไรอ่ะ
เต่านินจาพี่
ตอนนี้จ้า
มีการท่า
อย่า วิ่งต้องการไปฉายไหมเอาไป
ผมกำลังถ่ายอยู่พี่ผมกำลังถ่ายอยู่
แต่ตอนนี้เราเจอโอ้โหวิ่งมาแล้ว ตามมาเลย
ผมกำลังถ่ายอยู่พี่ผมกำลังถ่ายอยู่ ไอพีทพีทพีทวิ่งไปตายดิ
มาเลย ปิวแม่งค้างตึงไปเนี่ย
<laughs> ไปยอดวิวพีท
ยอดวิว
โดนแดดทีนึงโอ้โดนแดดแล้ว
โอ้
เอ้ยเอาดิ เอ้ยเอาดิเอ้ยเอ้ย โอ้โหจะแตก เฮ้ยเรา save วิดีโอได้พี่
โหจะระเบิด
เรา เราเก็บ save วิดีโอวิดีโอ
ไอ้กูกูเอาเลยหมูฮะ
โอเควันแรกได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบวิว
อ่าอะไร
มันจะ มันจะถึงปะวะเหี้ยไม่ได้
มันก็กำลังดีนะ
กำลังดีกำลังดีกำลังดี
พันเลย ควรได้ต้องพันหนึ่ง
ที่จริงมันต้องสามวันวันละพันหรือเปล่าวะ
ก็นั่นน่ะสิพี่
เออวันละพัน
กูเห็นการนอนของพวกมึงกูว่าเราไม่ต้องถ่ายคลิปสยองไหม มึงยืนเลยเหรอ
กูยืนขึ้นเลยเชี่ย
เฮ้ยมึง กูโดเลยโด
โอ้ อ่ะนอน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  เออมันต้องซื้ออะไรไปอ่ะ
เออซื้อ add-on ไง
วันที่หนึ่งผ่านไปแล้วปึ๊บมาเดี๋ยวผมขอเป็นตากล้องเองผมว่า
กูว่า
ขายได้ดี
กูว่ามึงอย่าถ่ายข้างบนอ่ะต้องไปถ่ายตรงที่
แล้วอย่างงี้
อ๋อใครเบียดกู
เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบเซลฟี่อย่างเดียวเว้ยเพราะงั้นมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้
อย่าไปถ่ายผีไปถ่ายผีดิ
ไปอยู่ข้างหลังผมแล้วก็
เอออันถ่ายผีด้วย
มันต้องอยู่ข้างหลังผมแล้วพูด
แล้วมึงมึงลองกระโดดไปแบบที่กูบอกเลย แล้วก็แล้วก็พูดหมูฮ่าฮ่า
ไม่เอา
ไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาไม่เอามันมันมุกซ้ำแล้วพี่คนดูเขาไม่ฮาอะไรกันแบบมุกนี้แล้ว
โอ้ฮานี่ดูดูหมูฮ่าฮ่า
มูฮ่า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 
ไปด้านขวามั้ย
ยืนอยู่ข้างบนนะครับ
หืมตัวอะไรวะ ไม่มีวะ
ผู้โดดิจ้า
ครับ
จ้าคาถา
เราเข้ามาใน
อุ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
โอ้เฮ้ยเอาหายไปไหน
เราเจอกับ
เฮ้ย
กระโหลกลอยได้
กะโหลก เฮ้ย
กะโหลกเอ้ยเจ้า เอ้ยต้องเก็บไว้ดีเผื่อขายได้ได้เงินนะ
ขายกันโหลกก็ได้ตังค์
นี่ไงกะโหลก
นี่นี่เอามาวาง
ที่เราเป็นยูทูบเบอร์หรือเราเป็นสัปเหร่อ
เราเป็นโจรปะวะ
อืมเคยโจร เฮ้ยกูเอานี่ไปสู้กับผีได้นะเว้ย
อาชีพ บางหน้าวะ
ไปยื่นเออไปยื่นให้ผีอ่ะ
เออมาดีดี
เฮ้ยนี่มันทางขึ้นอีกที่หนึ่งเหรอ
พี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
พี่มีตัวอะไรตามตูดมา
ไหนวะ
อะไรเอ้าเมื่อกี้อะไร
เอาตัวตัวตัว
เฮ้ยเอาเอาเอาเปล่ากะโหลกเอาเปล่าอืมไปไหนแล้วอืม
อะไรกูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อืมอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ผมไม่อยากอยู่หลังท้าย
อ้าว
<laughs> เฮ้ยมึงดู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 ฮ่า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 
โอ้ shit
ชนกล้องเลย
ไอ้กะโหลกกูยังอยู่ เฮ้ยไฟมันชี้ไปอย่างงี้วะ
เฮ้ยนี่ไง
อะไร
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอะไรอะไรเหรอ
เฮ้ยเอาเอาเอาไหมอ่ะเอากะโหลกไหมอ่ะ
เฮ้ย นอน
อืม
เฮ้ยมันกลัวกะโหลกมัน
นอน
ไปไหนอ่ะอืมวันนี้ดิ
กลัวกะโหลก ไอ้พี่ถือกะโหลก โอ้โห
ว้าวเฮียเฮียเออเออ
ตัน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 
เออ
ไอ้ตัน
เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ว้าวโดนใหญ่แมงมุมเลย
กระโดดกระโดดกระโดด
ช่วยด้วยช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยกูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง โอ้กูกึกกระโดด
ส่งตามเข้าไปเราจะไม่ได้วิดีโอนี้
โอ้กูเดิน เสียงอะไรอ่ะ
กูได้ยินเสียงเฮียแล้ววะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยกู กูติดเพื่อ
ไปไป
พี่เอากระโหลกมาเอากระโหลกมาเอากระโหลกมา
ไปบ้าน
ช่วยด้วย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 ไปมากันแล้วจะ ตามก่อน เดินตามไปไหนครับไม่ให้กลับบ้านนะครับ
ชื่อโอที
ใจ
เอามาด้วยดิเอามาด้วยดิ เอามาด้วยดิเอามาด้วยดิ
กลับไหมกลับด้วยกันไหมกลับเปล่ามาดิมามามา
เอามาด้วย โอเคอย่างน้อยเราก็กลับมาครบสามสิบสอง
เอ้ยเรา
มีหัวกะโหลกมาด้วย
เราเอามาอีกคนนึง
มีหัวกะโหลกพ่อพี่มาด้วย
ไม่นะ
กูเก็บมาเลยเนี่ย เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยกะโหลก
มันไม่กลับไปด้วยหรอ
มันไม่กลับไปด้วยพี่
โอ้กูสาหยิบมา
เอาสิ่งลี้ลับกลับบ้าน
คืนนี้นอนไม่เป็นสุขแน่
เกมมันก็แอบยากเหมือนกันนะเว้ยพี่
part หนึ่ง เย้
เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงงานล้างกันอีกแล้วนะครับผม อันนี้คือ แก๊งล่าท้าผี
เราเจอผีน้ำปั่น
ผู้โยนินจา
โอเคพี่เราอยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้
เราอยู่ที่ โรงงานล้างแห่งหนึ่งครับผม
อุ้ย
กะโหลก
ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
ว้าวเฮ้ยเอา
เจอกับ
หายไปไหน
กะโหลก
ลอยได้
เฮ้ย
ไป
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเก็บไว้ดีเผื่อขายได้เงินนะ
อะไรฮะเมื่อกี้อะไร
เฮ้ยเอาเอาเอาเปล่ากระโหลกเอาเปล่า
อะไรกูไม่เห็นอะไรเลยอะ
น้องไปแล้วอ่ะ
กูนึกว่ามึงจะตายแล้วเนี่ย เอาละครับตอนนี้เราเลือกที่จะโอ๊ยเชี่ยอย่าอย่าเบียดกล้องดิโอ้ ตอนนี้เราเลือกที่จะเดินตามไฟมานะครับ
เฮ้ย
อะไรอะไรเหรอ
เฮ้ยเอาเอาเอาไหมอ่ะเอากระโหลกไหมอ่ะ
นอน
เฮ้ยมันกลัวกะโหลกมันกลัวกะโหลก
ไหนอ่ะมานี่นี่
เฮ้ย
โอ้โห ว้าว
ถ่ายระยะไกลถ่ายระยะประชิดเลย ช่วยด้วย ผมด้วย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่เป็นปีเตอร์
ช่วย ช่วยผมด้วย ช่วย
ว้าวโดนใหญ่
ช่วยกูช่วยกูด้วย
ช่วย
พี่ผมติด
ช่วย
ฟ้าฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
พันสี่นะ
เฮียพันสี่เลยเหรอ
สุดยอด
โอเค
ตากล้องดีเด่น
สุดยอด ผมบอกแล้ว
แปดร้อยก็ได้นะเนี่ย
นี่ลองรีเพย์ได้ไหม รอดมาสวยพี่
เอออย่ารีเพย์เลยเหี้ยดอกหู
ไอ้ผีขี้เทียนนั้นรำคาญไป
ขี้หูกูจะไหลแล้วเนี่ย
มา
นอนละขอ
นอนแล้วเว้ย
เอ้ยใครแย่งเตียงกูเนี่ยอืม
ถึงสามพันแน่นอน
<laughs> นี่มันเตียงผม สีผม
เอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยพีทแม่งยัดควยเข้าปากผม
<laughs>
สะดุดเตียง